เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที กองกำลังผาเมือง โดยกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามหนึ่งเจ็ด หน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามหนึ่ง จัดกำลังพล ร่วมกับส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่ เข้าให้การช่วยเหลือประชาชน ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ บ้านห้วยน้อยกา หมู่หนึ่ง และบ้านวังสัมพันธ์ หมู่สาม ตำบลบ้านโคก อำเภอบ้านโคก จังหวัดอุตรดิตถ์ มีบ้านเรือนประชาชน สิ่งของเครื่องใช้ ยานพาหนะ และอุปกรณ์ทำการเกษตร ได้รับความเสียหายจำนวน ห้าสิบสอง หลังคาเรือน ซึ่งประชาชนที่ได้รับความช่วยเหลือ มีความรู้สึกยินดี และขอบคุณกองกำลังผาเมืองที่มีความห่วงใย มนูพุทธิมูลรายงาน